ขอขอบคุณพี่โลมแล้วก็น้องมากกี้ด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ครับเกตอยู่ที่ช่อง สามหนองแขมครับในพิธีบวงสรวงละครถึง สาม เรื่องด้วยกันครับของค่ายมาสเตอร์วันแล้วก็ทีวีซีนครับก็มีเรื่องจงกลกิ่งเทียน คุณหนูฉันทนาแล้วก็สุยิปตาครับ
อือหือยกทัพนักแสดงมากว่าครึ่งร้อยเลยค่ะป้าปิ่นณัฐนันท์แห่งค่ายทีวีซีน และแม่ก้อยทาริกามาสเตอร์วัน ที่ผนึกกำลังมาบวงสรวงละคร สาม เรื่อง สาม สไตล์ ที่สถานีหนองแขมกันเมื่อเช้านี้ กับละครเรื่องแรกบู๊ดุเดือดเลือดพล่านสู้ยิบตา ที่ได้พระเอกกล้ามบึกพี่อ้ำอธิชาติ มาประกบน้องเบนซ์พรชิตา ยาทิพย์ราชปานน็อตวรฤทธิ์ที่จะร่วมสู้กับอิทธิพลเถื่อนกันค่ะ
ระเบิดภูเขาเผากระท่อม เรื่องนี้ครับ
ถ้าทางเรื่องนี้พี่อ้ำจะได้ใช้พละกำลังที่ได้ฝึกมาอย่างเต็มที่
ก็พอเห็นบทแล้วก็เลยบอกพี่ปิ่นว่าขอเป็นตายสักตอนสองได้ไหมโดนยิงตายพลาด เพราะว่าเราบู๊กันเยอะมาก
เยอะมาก
แล้วก็
อยากเห็นพี่อ้ำบูนะ
ก็อยากเห็นพี่เบนบูเหมือนกัน
พูดสามคำที่เหลือลุยเต็มที่
ถ้าจะหวั่นก็หวั่นพี่เบนเนี่ยแหละครับเพราะว่าเขาคงมีความแค้นเอาไว้เยอะ อาจจะพลาดกันเองอ๋อเหรอเหรอ
ก็ต้องเหนื่อยกันอีกแล้วครับ <laughs> รู้สึกว่าบูเยอะด้วยบูหนักด้วยครับ
แต่อยากไม่ได้บูกับเขาด้วย
แต่เรื่องนี้น่าดูสุดเลยเนอะสู้ยิบตาเนอะ
น่าดูสุดค่ะ
ส่วนจงกลกิ่งเทียนก็ได้นางเอกเนื้อหอมสาวเจนนี่จากหยกลายเมฆมาประกบกับพระเอกมาแรงหนุ่มเกรทวรินทร์เอ๊ะอิสริยาและสองหนุ่มสุดกรี๊ดบอยพิษณุและ Tui Kiatkamol ค่ะ
ต้องขอฝากเนื้อฝากตัวพี่เจนนี่ก่อน
นี่ฝากสองรอบเลยนะเนี่ยเจนนี่ว่าอันนี้ต้องฝากกับเกรทมากกว่า
ไม่ใช่ เป็นไงครับพี่เจนนี่เรื่องนี้รับบทเป็น
เออจะบทเทียนจริงมันมีสองชื่ออะค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นสาวเหนือ แล้วก็เป็นสาวเปรี้ยวด้วย แล้วก็โดนเออพี่เอสิงห์
ใช่ครับ ก็คือเรื่องนี้เหมือนจะเป็นละครพีเรียดแล้วก็มีแบบสลับร่างกันนิดนึงอะไรอย่างนี้
ก็เป็นผีเล่นเป็นผี แต่ว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่ผีเหมือนทุกเรื่องที่เล่นนะคะ เป็นผู้หญิงที่ที่ซื่อ แล้วก็แล้วก็วันหนึ่งถูกผู้ชายหลอก ใครมาเตือน คนดีๆมาเตือนก็ไม่เชื่อ
เป็นพี่สาวผม
ที่พี่เอ๊ะ
ครับ
จะแบบเชื่อเชื่อเชื่อผมตลอดเวลาก็เกสก็จะแพ้ไปโดยปริยายอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งแบบผมก็จะได้ร้ายเต็มที่อะไรเงี้ย